หืม
แต่ว่าถ้านายโกหก จะเป็นยังไงไม่รู้ด้วยนะ
เอามา เฮ้ย
น้องให้พี่กินด้วย เอา น้องให้พี่กินด้วย เร็วเร็ว นี่นี่นี่น้องรักพี่ไหม น้องรักพี่ไหม น้องรักพี่ไหม
ของฟรี
รักพี่ไหม พี่กินน้ำแดงโชว์ดิไม่ให้ไอติมกินน้ำแดงโชว์เลย